Honda Fit รถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ตอบโจทย์คนเมือง ด้วยดีไซน์ ที่กระทัดรัด แต่ยังคงให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น และพื้นที่จอดรถจำกัด Honda Fit สามารถตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการใช้งานในระยะยาวได้เป็นอย่างดี Honda Fit มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ วี ที อี ซี ที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง และการเดินทางในระยะไกลความประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น โดยมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่ติดขัด ระบบช่วงล่างของ Honda Fit ถูกปรับมาให้เหมาะสมกับถนนเมืองไทย รองรับแรงกระแทกจากหลุมบ่อได้ดีแม้อาจไม่ได้ให้ความนุ่มนวลระดับรถยนต์ขนาดใหญ่ แต่ถือว่าให้การขับขี่ที่มั่นคงพอสมควรพวงมาลัยตอบสนองได้ดีในทุกความเร็ว ซึ่งช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย ในทุกสถานการณ์โดยเฉพาะการเลี้ยว หรือจอดในพื้นที่แคบ จุดเด่นอีกประการของ Honda Fit คือการออกแบบภายในที่ใส่ใจรายละเอียดเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับแยกได้ ในลักษณะต่างๆ เช่นพับราบแบบ Flat Mode ยกพับขึ้นแบบ Tall Mode หรือพับแบนราบทั้งหมดเพื่อใส่สัมภาระยาวแบบ Long Mode ทำให้รถมีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่หลากหลายนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของในห้องโดยสารจำนวนมากทั้งช่องเก็บของเล็กๆ ช่องวางแก้วน้ำ และถาดเก็บของใต้เบาะ ระบบความปลอดภัยของ Honda Fit ในรุ่นล่าสุดถือว่าครบครันมากขึ้น โดยมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยหลายจุดระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอ เอส เอ และกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ในรุ่นท็อปยังมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและระบบเตือนรถออกนอกเลนช่วยยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ภายนอกของ Honda Fit ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟเดย์ไลท์เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าและกันชนหน้าออกแบบใหม่ ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมตัวถังมีสีให้เลือกหลากหลายที่สะท้อนบุคลิกของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว ระบบ Infotainment ของ Honda Fit ก็ไม่เป็นรองใครด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพดีและยังมีพอร์ต ยู เอส บี รวม ถึงช่องชาร์จไฟสำรองสำหรับผู้โดยสารในทุกที่นั่งภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุที่ให้ความรู้สึกทันสมัยเบาะนั่งสบาย และการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ต่อการใช้งาน ในเรื่องของความคุ้มค่า Honda Fit ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่มองหารถขนาดเล็กแต่ใช้งานได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มขับรถคนทำงานในเมือง หรือครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการรถหนึ่งคันไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda ยังช่วยให้มั่นใจในคุณภาพของตัวรถรวมถึงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง ราคาของ Honda Fit ก็ถือว่าแข่งขันได้ในตลาดรถยนต์กลุ่มเดียวกันโดยเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หกแสน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาเกือบ แปดแสน บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบต่างๆที่ติดตั้งมาในแต่ละรุ่น เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ความปลอดภัย และการใช้งานแล้วถือว่าเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่ามากอีกรุ่นหนึ่งในตลาด สำหรับใครครับ